สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับ มื้อนี้ครับหลังจากที่ คลิปที่แล้วนะครับ ผมพาไปเบิ่ง อธิบายวิธีการใช้งานวิธีการประกอบตู้ฟักไข่ งาน DIY สไตล์ จอนนี่สายลุยนะครับมื้อนี้ พามาเบิ่ง นะครับ ว่าไข่ที่เฮาเข้าตู้ฟัก แบบประดิษฐ์เองนี่ฟักบ่นะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้ นะครับ อุณหภูมิในตู้ 37.3 องศานะครับ แล้วก็ ความชื้น 65 เอ้ย 66% นะครับ ตอนนี้ 37.1 นี่ ตัดอุณหภูมิแล้ว เพราะว่าผมตั้งที่นะครับ เบิ่งไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ผมตั้งที่ต่ำสุด 37 องศา สูงสุด 37.3 องศานะครับ เพราะว่า เฮาเอาไข่มาใส่ได้เกือบ 3 อาทิตย์แล้ว 3 อาทิตย์แล้วนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ไฟติดแล้วครับ เริ่มทำงานแล้วครับ ต่ำกว่า 37 ตู้จะปล่อยไฟนะครับ เอาไข่มาใส่ได้ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ ที่ 10 นี่แหละนะครับ มาเบิ่งครับ ฟักไปครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งข้างใน เปิดยากจักหน่อยครับแป๊บนึง ขออนุญาตนะครับวันนี้ถ่ายวิดีโอบ่ได้ใส่ขาบ่ได้จับกล้องอหย่างนะครับ ใส่มืออาจจะภาพยากจักหน่อยเบิ่งครับพี่น้องครับ มาดูกันครับผม นี่มาแล้วนะครับ พามาเบิ่งว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ ฟักได้จริงออกมาเจ็ดตัวแล้ว จิ๊บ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 เอาสามตัว นะครับ สองตัวอยู่ข้างล่างเอ้ยสองตัวอยู่ข้างบนพูนตัวหนึ่งวิ่งอยู่ข้างล่าง นะครับ เห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่คือตู้ฟักไข่งาน DIY สไตล์ จอนนี่สายลุยครับฟักได้จริงครับ มาเบิ่งครับตอนชุดนี้ผมบ่ได้ใส่ไข่หลาย บ่ได้ใส่ไข่ปกติมันก็ใส่ได้30ถึง60ฟอง นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้กลับบ้าน อันนี้คือตู้ฟักตู้นี้ผมออกมาทำงานนำ นะครับบ่เพราะว่าอยู่บ้านอาจจะบ่มีผู้เฒ่าก็อาจจะบ่มีเวลา เบิ่งให้ผมเลยมาทำงานนำยามกลับบ้านจั่งเอาไข่ไก่อยู่บ้านมาใส่ รุ่นนี้ผมบ่ค่อยได้กลับบ้านเลยบ่ได้ใส่ไข่หลายนะครับ เอาไข่มาใส่2 4 6 8 11ฟองหนึ่ง บ่ได้กลับบ้านหลายอาทิตย์แล้ว อันนี้เอามาที่ทำงานเลยนะครับไปละอีกน้องอีกตัวหนึงมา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  มาเร็วมาเร็ว นี่ครับตัวหนึ่ง ไปละไปละไปละโอ้ย วิ่งอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งครับ <laughs> ตัวนี้มันสงสัยออกช่องนี้ครับลงไปข้างล่างแล้ว นะครับ นี่ครับนี่ครับ ใช้งานได้จริงนะครับนี่ เราไม่ต้องไปซื้อหรือว่าไป ใช้ตู้ราคาแพงนะครับทำเองก็ได้ครับนี่ เบื้องเลยครับ อันนี้ใส่วันที่10 เดือน 2นี่ว่าชัดนี่ครับฟองนี่ เอาเข้าตู้ครับ วันที่10 เดือน 2 10 เดือน 2ก็คือวันที่10 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ มือนี่ที่ผมถ่ายอยู่นี่วันที่ มา นะครับ3ตัวมื้อนี้วันที่6นะครับ6 มีนาก็ใช้เวลา วันที่10 กุมภาพันธ์มาฮอดวันที่6 มีนา เดือนนี้กุมภา18 28 มื้อนะครับ18 บวกอีก6 มื้อ นะครับ ก็แค่ใช้24 มื้อนะครับ แต่ว่าอันนี้ฟักมาแล้วเท่าไหร่2 มื้อครับ ไก่2 มื้อเดี๋ยวก็ได้ฟักอีกครับนี่มีการรอยเปลือกมีห้อยเจาะห้อยแตกมาแล้วนะครับเดี๋ยวก็ได้ฟักออกมาอีกเรื่อยๆ ตอนนี้24 มื้อก็พอดี ปกติถ้าเฮาเข้าตู้ฟักนี่ก็จะประมาณ21 ถึง 28 วันมันก็ได้ฟักนะครับนี่24 มื้อมาแล้ว3ตัว เห็นนะครับ ฟักได้จริงนะครับนี่ เซ็นเซอร์2ตัวผมก็ว่างไว้นี้เลยเดี๋ยวนะครับเขาก็จะให้ อยู่ในนี่สะก่อนจัก มือ2มือนะครับเพราะถ้าขนไก่เริ่มฟูเริ่ม อันนั้นแล้วนะเดี๋ยวผมจับให้เบิ่ง นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ขนฟูๆซะก่อนเอา นะครับผมก็จะเอามาข้างล่างนะครับ มาไว้ข้างล่าง ครับตอนนี้ให้อยู่ทั้งๆไก่ กับหลอดไฟกับความร้อนเท่ากัน นะครับเดี๋ยวจะมาข้างล่างเพราะว่ากันถ้าเอาไว้ข้างบนนี่มันจะฉี่ใส่นะครับ เฮ็ดให้ถาดไข่ข้างบนสกปรกก็จะเอาไปไว้ข้างล่างนะครับ2 มื้อก็จะเริ่มให้น้ำครับ ช่วงแรกๆนี่เฮาสิให้น้ำแต่น้ำซื่อๆเดี๋ยวหัวอาหารยังสิให้ เสร็จแล้วจากนี้แล้วนะครับผมจะเอาไว้ในตู้ฟักนี่ประมาณ3บ่เกิน3 มื้อนะ ให้ขนฟูๆแข็งแรงแข็งแรงซะก่อนจังสิออกไป ใส่คอกอนุบาลนะครับคอกอนุบาลนี่อยู่บ้านนะครับ คอกอนุบาลนี่ผมออกมาที่ทำงานนำมาฟักอยู่นี่แล้วก็เอากลับบ้านยามวันเสาร์วันอาทิตย์แต่ว่านี่บ่ได้กลับบ้าน2 อาทิตย์แล้วไข่รอบนี้บ่ได้ใส่หลายครับใส่ไก่บ้าน2 4ใส่ไก่บ้าน8 ฟอง มีไก่ตอกอีก3นะครับบ่ทันได้ฟักไก่ตอกนี่ใช้เวลาหลายจักหน่อย28 มื้อขึ้นไปนะครับไก่ขออภัยครับไก่งวงนี่ไก่งวง ไก่งวงนี่จะใช้เวลาฟักหลายจักหน่อย นะครับนี่ทำงานครับ หลอดไฟ ครับมีพัดลมดูดอากาศจากภายนอกกล่องเข้านะครับ เอามาปั่นผสมกับความร้อนในข้างในนะครับไก่เดี๋ยวให้อยู่อุ่นๆก่อน เพราะว่าเขาบ่ได้ฟักแบบธรรมชาตินะครับที่ต้องมีแม่ไก่มาฟักให้ความอบอุ่นก็เลยให้อยู่กับหลอดไฟซะก่อนนี่จัก มือจักช่วงบ่ายๆมื้อนี้ผมก็จะเอาลงข้างล่างนะครับเอาลงมาข้างกล่องข้างล่างเพราะว่ามันจะลึกอยู่ผมจะเอามาไว้ข้างล่างข้างนอกกล่องนะครับ นี่นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ตอนนี้ อุณหภูมิในกล่องนะครับ ดูเลยครับนี่ฟักได้อีหลีครับ เราบ่ต้องไปซื้อ เครื่องหรือว่าตู้ฟักราคาแพงๆนะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้รีวิวสั้นๆนะครับนี่อุณหภูมิเมื่อกี้เราเปิดฝา ตู้ฝานั่นนะครับ ฟักได้จริงนะครับ ตู้ฟักไข่ DIY สไตล์จอนนี่สายลุยนะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้สั้นๆก่อนครับ นะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้ามีอีหยังเด็ดๆเดี๋ยวผมสิเอาพา พี่น้องมาเบิ่งคลิปใหม่ๆของผมอีกอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับในช่องจอนนี่สายลุยเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เนาะสวัสดีครับ